แท้ แมนยู กัดใส่อารมณ์แท้เดี๋ยวนี้ ฮะ ฮะ กัดหยังก็บ่ส่วง เฮ้ย เอา เอ้ย เอา หมุนเบิด เอา เอา เอ้ย เอ้ย เอาเข้าไปใส่เบิดละบัดนี้ กัดต่อเฮา <laughs> ลากไปหยังล่ะ
ถามแหน่ มึงคือปึกแท้ คือปึกแท้
กัดมัน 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 จัดการ จัดการ โอ้ย บักนุ่นปิวไปละ กัด เอ้า เฮ้ย มันแสบกันล่ะ อย่าญาด หน่อย อย่าญาด เฮ้ย จัดการ จัดการ จัดการมัน โอ้ย บักนุ่นปิวแล้ว เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ไผเฮ็ดให้เล่นต้องมารับผิดชอบว่าซั่น ฮู้บ่ ฮู้บ่ ไผเฮ็ดให้เล่นต้องมารับผิดชอบนะ กัด เอ้ย คือกัดใส่อารมณ์แท้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แมนยูแซ่บอยู่บ่ หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่เบิ่งไว้ไว้ เอ้ย เอ้ย กลับมา กลับมา เอากลับมา ได้แล้ว ได้แล้ว สิลากไปไส สิลากไปไส เอามือคุบไว้ เฮาเอามือคุบไว้ เออ อาบน้ำมื้อวาน มึงเปื้อนแล้วนะ มึงเปื้อนแล้วนะ บัว เอ้ย เอาทบมา หน้าตา อย่าแย่ง
หน้าตามันจริงจังแฮงในการเล่น
อย่าแย่งกุ้ง อย่าแย่ง เอ้ย เฮ้ย
เนี่ยหน้าตาจริงจังแฮงในการ
เฮ้ย นี่ เออ นี่โดนซักเลย อย่าแย่ง อย่าแย่ง เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปหาเป็ดอบๆ มาให้เล่น เอ้ย เฮ้ย อย่าแย่งติล่ะ อย่าแย่ง เมื่อยอยู่บ่ เอ้ย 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 เฮ้ย โอ้ย เมื่อย เอ้ย มันเศร้าเล่นนำล่ะ